ครับ
ปวดขาครับ
อาการจะได้ครับปวดจะได้
เวลา ที่เดิน ปวด
เดินปวดทุกครั้งก่อน
เดินปวดทุกครั้งครับ
ครับยืนกับปวด
แล้วก็ยืนก็ปวดครับ
บอกกองเดินหรือยืนเนี่ยปวดทันทีเลยกะ
ครับผม
ปวดตลอดเนาะ
แต่นั่งนี่มันเป็นอย่างครับ
นั่งเป็นอย่าง
นั่งมันจะปวดมานั่งปวดน้อยๆนะครับ
นั่งยองๆนั่งพับเพียบได้ก่อน
ได้ครับ
ครับหนึ่งขั้นสองอยู่
ได้หมดครับ
ไอ้วิ่งนี่ได้ก่อน
วิ่งได้ครับวิ่งได้
เจ็บก่อน
วิ่งแล้วเจ็บ
วิ่งเลยเจ็บ
ครับผม
ก็ ถ้าไอ้วิ่งก็ล่ะ เจ็บเจ็บก็แล้วบ่วิ่ง
ก็ มาวิ่งนะครับ
แค่ผมอยากรู้นะอาการที่มันแบบนี้ตลอดคือเขาเดินปุ๊บนี่เจ็บเลยแหละ
เจ็บเลยครับผม เดินปวดผม
ช้าด้วยล่ะ
ครับผม
ช้าตั้งแต่ไหนครับตั้งแต่ตะโพกลง
สะโพกลงขาลงน่อง
ตะโพกลงขาเลยล่ะ
ครับผม
ครับผม ถ้าเขาเดินเขาใหญ่อย่างเดียวเขาทุกอย่างเดี๋ยวเจ็บทันทีเลย
อุ้มลูกยังไม่ได้
ครับครับ
ฮะ
อุ้มลูกยังเจ็บเลย
อุ้มลูกยกของนักนี่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับผม
โอเคครับ ให้เคยหาหมอก็
ไปมาหมดแล้วครับหมอ
เป็นว่าจะได้
เป็นกระดูกทับเส้นครับ
ทับเส้น หมอยังขึ้นพาก็
หมอมาครับ
50นี่
ผ่าแต่ผมหมอ
อะไรก็
50 50อยู่เด้อ
ผ่า
แห้งๆครับผมจะได้เออหน้าแห้งๆเลย3 รอบครับ สุดยอดแล้วครับ
อย่างใดละ กี้มันนะ
ผมจะ ติดตามผลให้ช่วยเหลือ
มันนั่น
แกนุ่มอยู่ อ่อนนุ่มอยู่
นั่น
เอาวะอ่อนนุ่มอยู่
เจ็บอ่ะ อ่าน
ครับช้าอยู่ก็
มาให้ ไปเป็นน้ำแทนห้อน
ครับ ห้อยมาเพ่ครับตอนเขาเดินอยู่บ้านเขาอย่างนี้เขาปวดช้าตลอดเนาะ
ปวดตลอดครับ
เดินกับปวดเนาะ
เดินก็ปวดครับ
ตอนนี้เดินปวดอยู่ก็
เดินบปวดครับวิ่งก็บปวดนะ
วิ่งกับปวดเนาะ
ครับ
ช้ากะบ่ช้าแล้วกะ
ช้าครับ
หายช้า
ครับผม
ครับผม เบาแข้งก็
เบา
ปกตินะครับเนาะ
เจ็บไปมือ